สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสระแก้ว นโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสระแก้ว ได้ทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานการศึกษาอื่น ๆ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนามาตรฐานคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว ตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ของนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้แนวคิด หลักการ ทฤษฎี ในการขับเคลื่อนที่เหมาะสม กับบริบทการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว ในรูปแบบของสระแก้วโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสระแก้ว ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของสังคม และป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ และภัยอื่น ๆ โดยมีการสร้างมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยใช้หลัก 3 ป การป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม โดยจัดทำแผนเผชิญเหตุ ให้นักเรียนรู้จักการเอาตัวรอดจากการติดในรถตู้ การเกิดอาชญากรรม ความปลอดภัยในการข้ามถนน การช่วยเหลือคนจมน้ำ การป้องกันอัคคีภัย การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ทั้งปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง โดยบูรณาการอยู่ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดโครงการอบรมพัฒนาครูและบุคลากร ตลอดจนนักเรียน 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษานำหลักสูตรสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างสมรรถนะที่สำคัญ จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ ความสนใจ ความถนัดในอาชีพของตนเอง ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ทั้งในห้องเรียน สถานประกอบการ รวมทั้งการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่หลากหลาย และได้บูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผล สมรรถนะสู่การปฏิบัติในชั้นเรียน เพื่อสร้างความฉลาดรู้ด้านการอ่าน วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สร้างตรรกะความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล โดยพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและผลลัพธ์ที่ตัวผู้เรียน ทั้งพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ coding สำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่ พร้อมทั้งจัดศูนย์วิทยาศาสตร์และศูนย์การเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย มีมุมจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ของผู้เรียน และการร่วมกิจกรรมกับครอบครัว รวมทั้งจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น และการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้มีการนำผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยที่ผ่านมาโรงเรียนในสังกัดการศึกษาเอกชน มีผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติในระดับดี มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนระดับชาติ 3. การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อรับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีคุณภาพตามศักยภาพ ตามวัย และต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการร่วมงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการส่งต่อไปยังสถานศึกษาในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะระดับการศึกษาภาคบังคับ เพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน